สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาส่องรถทะเบียนป้ายแดงของอาจารย์ดีนะครับ ที่ท่านอาจารย์ดีนะครับ ได้โชคลาภจากการถอดรหัสปิงปองลูกที่สองนะครับ ก็คือ เอ็น สามเก้า นะครับ ท่านได้ถูกเลขเก้าสองแล้วก็ จากสูตรของท่านอาจารย์เองนะครับ คือเลขเก้าหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์เดนะครับ ได้ไปออกรถป้ายแดง ยี่ห้อเบนซ์ออกมานะครับ เรามารับชมทะเบียนรถป้ายแดงพร้อมๆกันนะคลิปเลยนะครับ ทะเบียนป้ายแดงของอาจารย์เดคือหกเก้าห้าสี่นะครับ เราก็จะเอามาเสี่ยงโชคงวด สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม กันนะครับ สามตัวนะครับ ผมก็จะตัดเล่น เก้าห้าสี่ หกเก้าห้า แล้วก็ตัดเล่นสองตัวนะครับ ผมชอบเลขห้านะครับ ผมก็จะ ตัดเล่น ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าหก ท่านผู้ชมชอบเลขตัวไหนก็ตัดเล่นตามความชอบนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ